สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะเป็นของลาวสามัคคีรูดสามลาว เป็นจังไดหมู่บ้าน มีผู้ใดใดผู้ใดตามของล็อกกิ๊กบ่หมู่บ้านของล็อกกิ๊กเข้าไปตัวกลับเนาะแต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะได้เป็นแฟนคลับดีใจด้วยไปรอบสุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง ไปรอบสุดท้าย แล้วก็ของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ เข้าไปรอบที่สองแต่เข้าตัวกลับ แล้วก็บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผตามต่อมื้อนี้เมื่อวานบ่ไปปานใดเมื่อวานเดินห่างๆมื้อนี้เป็นมื้อใหม่ไปต่อเนาะสายขยันหยุดบ่ได้ดอกหยุดรถเพิ่นสิชนดากเฮาต้องไปต่อ ผู้เพิ่นมาทางหลังเพิ่นสิบ่ได้ไปคันเฮาบ่ไปเนาะไผสิไปกับชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อเตรียมตัว ไปคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง อดบ่ล้นทนบ่ไหวดอก หาเงินในอากาศให้เฮาชอเชษชัยให้มารูดสามลาว ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 5 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 50 51 70 71 เบิ้ลก็จะเป็น 55 77 3 ตัว 3 หาง 570 571 575 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 50 70 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 570 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ เอาเราไปเอาของเพิ่นมาเมื่อบานของล็อกกิ๊กผ้ารวยเอาไว้ก่อนอากาศขอบคุญขอบคุณชอเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางระว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเป็นของล็อกกิ๊กพารวย ว่าของเพิ่นสิเข้าสิปังต่อบ่เนาะชอบของผู้ใดจัดไปของผู้นั้นล็อกกิ๊กพารวย คนสวยให้มาจะเป็นตัวไหนอยู่ใส่หลักของเจ้าล็อกกิ๊กอ่ะมาแล้วพ่อแม่พี่น้องล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาวสามคีสามลาวรูดสามลาว 5 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 50 51 80 81 เบิ้ลก็จะเป็น 55 88 3 ตัว 3 หาง 580 581 558 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 50 58 เน้นไปที่ 50 80 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 580 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของนับเงินเนาะ ของน้องนับเงินต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเพิ่น นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ไม่ผ่าน มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ตามต่อตามติดพ่อแม่พี่น้อง ไม่แน่อาจจะเป็นของน้องนับเงินก็ได้ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดมา ได้เป็นแฟนคลับเพิ่นห้ามพลาดห้ามละสายตา นับเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มารูดลาวสามัคคี 3 ลาว 9 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 90 91 60 61 เบิ้ล เอา บ่มีเบิ้ลลืมข้าว 2 ตัวเน้นไปที่ 906 90 91 เด้อค่ะเด้อ เอาแคปหน้าจอ ให้น้อยก็อ่านหลงคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ให้หลายก็อ่านยาก โอ้ จักสิเอาจั่งใดดีคุณมาดามแม่นบ่ กราบขอบคุณขอบคุณน้องนับเงินคนสวยรวยทรัพย์ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าก็บ่ผ่าน มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ เลขลับนางฟ้าให้มามื้อคืน จักเป็นจั่งใดจั่งบ่ไปหลายคนอยู่เนาะ มื้อนี้ไปใหม่ มื้อนี้หลายอย่างเด้มื้อนี้ ทั้งลาว ทั้งฮานอย ทั้งลาวสตาร์ ทั้งลาวสามัคคีเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาจนหูตาเปลือกแล้วเฮามื้อนี้ ไปซาวทุนคืน ว่าเฮาสิได้ทุนเฮาบ่ สิมีกำไรมาพร้อมบ่ ของเลขลับนางฟ้าให้มารูดลาว 3 ลาว 6 กับ 8 2 ตัว 4 หาง 60 61 80 81 เบิ้ลก็จะเป็น 66 88 3 ตัว 3 หาง 680 681 668 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 60 80 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 680 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครโอ้ยผู้ใดเป็นจูดอีหยังเนาะมาเหม็นแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮายิงบ่สำบายนี่ถือกินเหม็นๆทั้งไอทั้งจามอยู่โอ้ย มันสุมไฟอีหยังเนาะเพิ่นแฮ่งห้ามบ่ให้สุมอยู่เนาะ ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มเซียนหนุ่มกับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเซียนหนุ่มเนาะ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ เซียนหนุ่มให้มารูด4 เอ้ย3ลาวลาวสามัคคี3กับ5 2ตัว4หาง30 31 50 51เบิ้ลก็จะเป็น33 55 3ตัว3หาง350 351 335 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่30 50 3ตัวเน้น เม็ดเดียวหางเดียว350แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณมีแต่ผู้บ่ไปโอ้ยขอโทษขออภัยพ่อแม่ สร้างเป็นเถอะคุณมาดาม ของซองสุวรรณก็บ่ไปต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเพิ่นเนาะ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องอาจจะเป็นของซองสุวรรณก็ได้เนาะ ซองสุวรรณให้มารูด3ลาวลาวสามัคคี4กับ6 2ตัว4หาง40 41 60 61เบิ้ลก็จะเป็น44 66 3ตัว3หาง460 461 446 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่6 ไอ้40 60 3ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว460แคป หน้าจอถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณเนาะกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อที่ให้ตัวเลข แนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเอาไปต่อเป็นของ เลขมีที่มา เลขมีที่มาก็ไม่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มา รูด ละ3ลาว0กับ2 2ตัว4หาง01 02 21 22เบิ้ลก็จะเป็น00 3ตัว3หาง021 022 02 002 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่02 0 02 21 3ตัวเน้น2หาง021แล้วก็002อ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องมีแต่0กับ0อ่านบ่ได้ก็สิหลงของเพิ่น ไปต่อเป็นของดารามาดามกับว่าวาน เป็นจังใดคุณมาดาม ข้าจะนอนเจ็บอยู่บ่เจ้า เจ้าคือบ่ไป มื้อนี้เจ้าวางใดเจ้าเศร้าเจ็บแน่ล่ะ เจ้าสิไปบ่มื้อนี้เป็นตะยางไหวบ่เจ้า มาดามให้วันนี้รูด3ลาว ลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 5 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 57 58 78 79 เบิ้ลก็จะเป็น 55 77 3 ตัว 3 หาง 578 579 557 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 7 รูดที่ 7 เน้นไปที่ 78 79 3 ตัวเน้น 2 หาง 578 579 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดาม อ่ะ ไปต่อบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง เอ้า ไปต่อมีอันเลขเด่นอยู่ได้คือบ่เอามาให้เพิ่น โอ้ยเนาะ เป็นเลขเด่นพ่อแม่พี่น้อง เลขเด่นกับผ่านตัวตะเด่น ผ่านแต่2เม็ดเดียว มื้อนี้ไปใหม่จับคู่กับบ่เข้า ร่องกับบ่มา เด่นกับบ่ เด่นกับไปตัวเดียว เลขเด่น 8 เซียนดัง ลาวสามัคคีรูด3ลาว 5 เม็ดเดียวตัวเด่นนะคะ ตัวร่องมี 6 มี 7 มี 8 จับคู่ก็จะมี 56 57 เอ้าสิเขียน 58 ด้วยนี่ สิเขียน 58 ด้วยนี่พ่อแม่พี่น้อง เป็นคักบ่ โอ้ยเนาะ คุณดารามาดามบ่ผิดบ่แม่นเจ้าอีหลีเนาะ เขียนให้จักเบิดพ่อแม่พี่น้อง 58 เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มุนเอเล่คือเก่าหั่นล่ะ เอาบ่มุนปานใดงามอยู่งามอยู่ ว่าซั่นเด้ อ่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามเลขเด่น 8 เซียนดัง แล้วกราบขอบคุณขอบคุณ 8 เซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปคงสิได้ยินเสียงกันทุกวันอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ให้ได้ไปลาวสามัคคีกันสู่ขู่สู่คน เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ลาวสามัคคี คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ